สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้ายายน้องไอรินจะพาเพื่อนๆมาทำบุญนะจ๊ะเด้อ มาทำบุญตักบาตรจ้า ตักบาตรใน มื้อวันกฐิน ของวัดป่าบ้านหนองไร่เฮาได้จ้ะเด้อ จ้านี่ก็คือการ รอค่ะรอรอองค์พระเพิ่นจะเดินมา บิณฑบาตบิณฑบาตอยู่แถวอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเพิ่นก็จะเดินอ้อม อ้อมศาลามานะคะซึ่งยายน้องก็ได้มาอยู่ท้ายๆเพียค่ะ <laughs> เพราะว่ากว่าจะ กว่าจะมีที่นั่งได้เพราะว่ากว่าจะได้มา จับเรียงอันดับนำเพิ่นนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆจ๋าจ้า <laughs> ค่ะนี่ก็นั่งรอ พระคุณเจ้าเพิ่นนะคะที่เพิ่นจะเดิน รับบิณฑบาตจาก รับภัตตาหาร จากประชาชนหรือจาก ชาวบ้าน แล้วก็ญาติธรรมที่มาทำบุญกฐินในมื้อนี้วันนี้นะคะคือ วันที่สามนะคะวันที่สามตุลานะคะวันที่สามตุลาค่ะของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนี่จ้ะของปีห้า ห้าไอ้หกเจ็ดแล้วนี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ จ้ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้มาซอยมาทำตั้งแต่วันที่สองพุ่นล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ามาซอยค่ะบัดนี้ก็เฮาก็ถึงเวลาก็คือการตักบาตรหยาดน้ำนะคะค่ะเพิ่นก็ ตอนนี้เพิ่นก็รอ พระผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งก็คือหลวงปู่เล็กค่ะหลวงปู่เล็กค่ะเพิ่นก็จะมาร่วมในการบิณฑบาตในครั้งนี้นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็กำลังรอหลวงปู่เล็กนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ค่ะรอรอไปนำกันจ้ะรอไปนำกัน ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็มาค่ะ จ้าญาติธรรมทั้งหลายก็ยืนรอนะคะรอ รอองค์พระนะคะที่เพิ่นจะ เดินบิณฑบาต ตามสายทางที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะคะเพื่อนๆจ้าเพิ่นเฮ็ดไว้ซึ่งพระที่จะมาในมื้อนี้ก็ หกสิบรูปค่ะพระหกสิบรูปนะคะที่เพิ่นจะมาบิณฑบาต เดินบิณฑบาตเดินรับรับบาตรค่ะรับบาตรจากประชาชนค่ะจากญาติธรรมที่ ได้มาทำบุญในมื้อนี้จ้ะเพื่อนๆจ้า ซึ่งช่วงนี้ก็ กำลังรอค่ะรอรอหลวงปู่หลวงปู่เล็กนะคะซึ่งเพิ่นก็เป็นพระเกจิผู้ใหญ่นะคะเพิ่นก็มาร่วมในงานจ้ะ ร่วมในงานนี้แล้วเพิ่นก็อยากเพิ่นก็อยากจะมาบิณฑบาตร่วมกับ พระทุกรูปค่ะที่เพิ่นมานำกันเพิ่นก็ขอวัดขอปฏิบัติเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากละอยากวางนะคะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะอายุมากแล้วนะคะ เฮาก็รอนำกันนะจ้าเพื่อนๆจ้ารอไปนำกันนี่จ้ะ ก็ซึ่ง มาทำบุญวัดนี้ก็จะดีไปจั่งหนึ่งค่ะหนึ่งเพิ่นเพิ่นจะบ่ใช้ พวกเสียงเพลงเสียงอิหยังต่างๆนะคะสำหรับวัด ป่าบ้านหนองไร่นี่จ้ะเพิ่นจะบ่ใช้เสียงเพลง เพิ่นจะใช้แบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งเพิ่นจะใช้เสียงในตั้งแต่ในขณะที่เพิ่นต้องการสื่อสารหรือการ ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะเพิ่นจะใช้เสียงแบบนั้นนะคะเพิ่นจะบ่เพิ่นจะบ่ใช้เสียงในการเปิดเพลงหรือเปิด สิ่งที่ มันคึกคื้นแบบงานแบบการปกติทั่วไปแต่ก็จะบ่มีนะคะสำหรับวัดนี้นะคะ ค่ะเพิ่นจะอยู่กันแบบนี้ค่ะอยู่กันแบบแบบธรรมชาติกันอีหลีนะคะคือคือวัดป่าบ้านหนองไร่ค่ะวัดป่าบ้านหนองไร่ ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่แก้งคร้อชัยภูมิเฮาจ้ะอยู่ตำบลหนองสังเนี่ยค่ะซึ่งก็ จ้ะยายน้องก็เคยมาปฏิบัติอยู่ตรงนี้ หลายปีค่ะหลายปีแล้วตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์จ้ะ ที่ยายน้องเริ่มเริ่มเข้ามา เข้ามา ร่วมปฏิบัติในวัดตรงนี้นะคะค่ะถึงแม้บัดพ่อยายน้องเกษียณออกมาแล้ว ก็ย้ายภูมิลำเนากลับ กลับมาบ้านกลับมาบ้านตัวเองนะคะย้ายภูมิลำเนากลับมาบ้านก็ เลยเฮ็ดให้ยายน้องต้องห่างจากวัดตรงนี้ไปเพราะความสะดวกสบายของยายน้อง มันบ่พอที่จะไป ได้จ้ะเพราะว่าหนึ่งเราก็บ่มีความสามารถในการที่จะขับรถใหญ่เองจ้ะเพราะว่าถึงแม้ว่า เราจะเคยมาก่อนแต่ว่าหลังจากที่ยายน้องผ่าตัด หรือทำการรักษาตัวมาแล้วก็ความ ไอ้มันก็บ่เฮ็ดสามารถที่เฮ็ดให้ยายน้องมีควบคุมในการขับรถขับลาได้นะจ๊ะก็ก็พอไปได้แต่แค่รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งระยะทางมาก็ห่างไกลกันถึง สี่สิบห้าสิบโลนะคะซึ่งก็ยายน้องก็บ่สามารถที่จะไปร่วมปฏิบัตินำเพิ่นได้นอกจากจะมีวันสำคัญ เป็นงานบุญหรืองานอิหยังต่างๆที่ทางวัดเพิ่นจัดขึ้นยายน้องก็จะ ให้ลูกให้หลานให้ลูกให้พ่อใหญ่นะคะไปส่งไปส่งเพื่อไปร่วมปฏิบัตินำเพิ่นค่ะค่ะเพราะว่าเราก็เคยปฏิบัติเคยทำเคยหยังมานำเพิ่นแล้วเราก็อยากน้อมจิตน้อมใจในการถวายเนื้อถวายตัวรักษา ศีลตรงนี้อยู่นำเพิ่นนะคะ ค่ะถึงแม้ว่าจะกลับมาอยู่บ้าน หลังที่เกษียณแล้วนะคะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้ ก็ได้มารักษาแล้วก็มาปฏิบัติอยู่ที่วัดซึ่งก็เปลี่ยนจากสายวัดป่ามาเป็นสายวัดบ้านของเฮานะคะแต่ก็ มันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะคือการปฏิบัติธรรมเฮาสิปฏิบัติอยู่ไสเพิ่นก็ว่ามันก็ได้เบิดละเพิ่นก็บอกเนาะค่ะเนาะการปฏิบัติมันขึ้นอยู่กับเฮามันบ่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่นะนั่นล่ะค่ะคือที่เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเฮามานะคะ องค์พระเพิ่นสอนเฮามานะคะเพื่อนๆจ๋า จ้ะซึ่งตอนแรกก็ ก็ พระเพิ่นก็เริ่ม เดิน เดินบิณฑบาตบิณฑบาตมาแล้วค่ะแต่บัดนี้เพิ่นก็เลยประกาศเสียงประกาศนะคะเสียงประกาศบอกว่าให้รอองค์ไอ้ องค์ พระ ผู้ใหญ่นะคะรอองค์พระผู้ใหญ่คือหลวงปู่เล็กนะคะหลวงหลวงปู่เล็กนะคะเพิ่นก็เพิ่นจะมาร่วมบิณฑบาตตรงนี้นะคะค่ะเพิ่นก็พระที่เพิ่นเริ่มเริ่มเดินมาตั้งแต่
ครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับเอ่อ
ตั้งแต่ เริ่มแรกนะคะตั้งแต่จุดจุดแรกที่เพิ่นเดินมาค่ะ
ผู้เล็กที่ขอบิณฑบาต
ซึ่งเพิ่นก็เดินมาซึ่งจะใกล้ใกล้กับยายน้องแล้วก็พอดีกับเสียงประกาศว่า
นำด้วยครับผม อ่า กราบเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไอ้
หลวงปู่เล็กเพิ่นจะมาร่วมร่วมบิณฑบาตนำนะคะเพื่อนๆจ๋า
หยุดล้อหลวงปู่แป๊บหนึ่งนะครับผม ครับแล้วกำลังปรุงปรุงผ่าอยู่ครับผม
ค่ะทุกคนก็เลยต้องหยุดหยุดแล้วก็หยุดแล้วก็ต้องรอเพิ่นเพราะว่าบารมีบุญบารมีของเพิ่นนะคะบารมีของเพิ่น
ครับ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หยุดล้อปู่เล็กแป๊บหนึ่งครับผม แล้ว
ก็ถือว่าเป็นบุญของยายน้องนะคะที่จะได้
จะบิณฑบาตร่วมกันครับผม
ใส่บาตรนำเพิ่นใส่บาตรใส่บาตรนำองค์หลวงปู่เล็กของเฮานะคะหลวงปู่เล็กที่เพิ่นก็เป็นเกจิอาจารย์ผู้หนึ่งนะคะของภาคอีสานของเฮาเดี๋ยวนี้ค่ะซึ่งเกจิอาจารย์เก่าๆเพิ่นก็ได้ ละสังขารไป หลายไปเยอะแล้วนะคะค่ะนี่ก็ซึ่งก็องค์หลวงปู่เล็กนะคะซึ่งเพิ่นจะ มาร่วมในการ ทำบุญกฐินในครั้งนี้นะคะค่ะ ค่ะก็เป็นเป็นบุญเป็นบุญของญาติธรรมเป็นบุญของยายน้องนำค่ะที่จะได้ร่วมในการใส่บาตรเพิ่นในมื้อนี้นะคะ ค่ะซึ่งทุกคนก็ตั้งตารอคอยในวันนี้ค่ะตั้งตารอคอยที่จะได้ทำบุญร่วมกันกับ องค์หลวงปู่เล็กค่ะหลวงปู่เล็กนะคะเพิ่นจะเพิ่น ได้ มาร่วม ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆจ้าเป็นบุญค่ะนี่แหละค่ะสำหรับวัด วัดป่าบ้านหนองไร่นี่เพิ่นจะถ้าเป็นบุญเป็นกุศลมาเพิ่นก็จะ แต่ละ ครั้งแต่ละครั้งนะคะพระเพิ่นก็จะมาร่วม เยอะค่ะเยอะแล้วก็องค์พระผู้ใหญ่เพิ่นก็จะมาเพิ่นเพิ่นก็จะมาร่วม ในการ สร้างน้ำทำบุญทุก ครั้งค่ะปีหนึ่งก็ มีพระผู้ใหญ่ผู้หนึ่งปีหนึ่งก็มีพระผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่เพิ่นจะ มาร่วมในการทำบุญ ของวัดป่าบ้านหนองไห่เฮานะจ้าเพื่อนๆจ้า ซึ่งการหลวงปู่เล็กเพิ่น เพิ่นจะเดินบ่ได้นะคะเพิ่นจะเพิ่นจะนั่งเพิ่นจะนั่งรถนะคะเพิ่นจะนั่งรถค่ะนั่นล่ะก็คือการรอคอยคือเพิ่นเพิ่นซึ่งเพิ่นก็มาถึงบ่บ่ทันได้โดนปานใดนะคะเพิ่นมาถึงค่ะโดยที่ ไอ้พระ ทุกรูปก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นจะมาร่วมในการบิณฑบาตครั้งนี้นะคะพระพระทุกรูปนะคะบัดนี้ก็พอดีเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นจะเพิ่นจะออกมาร่วมบิณฑบาตนำนะคะสำหรับไอ้หลวงองค์หลวงปู่เล็กเขานะคะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนก็ตั้งตารอคอยในบุญครั้งนี้นะคะในการที่จะได้ทำบุญครั้งนี้ค่ะองค์ปู่เล็กเพิ่นเสด็จมาแล้วค่ะเพิ่นเพิ่นมาแล้วจ้ะค่ะเพิ่นมาแล้วเพื่อนๆจ้าจ้ามาแล้วค่ะปู่เล็กค่ะ ค่ะเพิ่นมาแล้วค่ะเพิ่นจะมาร่วมในการบิณฑบาตนะคะมาแล้วค่ะ จ้าเป็นบุญบารมีของยายน้องค่ะก็ที่จะได้ร่วมในการใส่บาตรหยาดพกน้ำเพิ่นครั้งนี้ อืม เพื่อนๆคงสิจำได้นะคะว่าหลวงปู่เล็กเขาเป็นผู้ใดเพิ่นมาแต่ไสซึ่งยายน้องสิเป็น ลืมค่ะลืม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 ตรงนี้ค่ะยายน้องก็ว่าอยากอธิบายให้เพื่อนๆฟังคิดจั่งใดก็คิดบ่ออกห่าสิมาเอาอีหลีมันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะสมองของยายน้องนะคะ <laughs> ขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะยายน้อง นี่ล่ะเป็นคน <laughs> สมองบ่มีความจำเลยตั้งแต่ เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดผ่าตัดหัวใจมาความจำตรงนั้นสูญหายไปแวบๆแวบๆนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ซึ่งก็ <laughs> แต่ก็ยังก็ยังดีค่ะที่ยายน้อง ยังได้ประคับประคองร่างกายมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่า ดีค่ะที่ยายน้องจะได้ปฏิบัติขอขออยู่ต่อปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะ จ้ะซึ่งก็บ่ไกลค่ะถือก็บ่ไกลเพราะว่าแถวไอ้ องค์พระเพิ่นนะคะองค์พระเพิ่นก็บิณฑบาตมามาก็ถึงมุมที่จะโค้งที่จะเลี้ยวมาทางที่ยายน้องยืนอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะประชาชนทุกท่านก็รอค่ะรอในการที่จะใส่บาตรองค์ ปู่เล็กเขาค่ะองค์ปู่เล็กหลวงปู่เล็กเขานะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะ ค่ะ บุญหลายสายยาวนะคะเพื่อนๆที่ยายน้องได้มา ร่วมใส่บาตรญาติพกน้ำเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งญาติธรรมก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้วค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่นอยู่ไอ้ ปลายแถวทางพุ่นนะคะที่เพิ่นบ่ได้ใส่บาตรนำองค์หลวงปู่เล็กผู้ลางคนเพิ่นก็ ฟ้าวมีอาหารมีอิหยังเพิ่นก็ฟ้าวมาลัดทางพี่ค่ะมาลัดทางพี่เพื่อต้องการอยากจะใส่บาตรนำองค์หลวงปู่เล็กเขานะคะค่ะเพิ่นก็ เพิ่นก็สิพยายามเลื่อนมาทางท้ายค่ะเพิ่นจะไปผู้ที่เพิ่นยังใส่บ่ทันได้ เบิดอาหารเพิ่นบ่ทันเบิดเพิ่นก็จะมาเริ่ม ไอ้ต่อแถวข้างท้ายที่มันเหลือนั่นล่ะค่ะแต่บริเวณเหลือนี่ให้ว่าเหลือบ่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 เหลือหลายค่ะเพื่อนๆจ๋าบ่บ่มีบริเวณเหลือก็จะต่อกันแบบซ้อนๆซ้อนๆกันไปจั่งซั้นล่ะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าทุกคนก็ต้องการที่อยากจะใกล้ชิดองค์ พระผู้ใหญ่เพิ่นนะคะองค์พระผู้ใหญ่เพิ่นก็คือหลวงปู่เล็กเนี่ยค่ะที่เพิ่นมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า จ้า สาธุสาธุจ้าเพื่อนๆจ๋าสาธุได้ใจเด้อสาธุนำยายน้องเด้อจ้าจ้ายายน้องได้ใส่บาตรนำ องค์หลวงปู่เล็กเพิ่นนะจ้ะสาธุสาธุ สาธุจ้าก็สาธุบุญเด้อจ้าเด้อสาธุบุญนำยายน้องเด้อร่วมอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าค่ะนะคะหลวงปู่เล็กนะคะหลวงปู่เล็กค่ะ ค่ะทุกคนก็จะใส่บาตรค่ะเพิ่นก็ให้ศีลให้พรนะคะเพิ่นก็ให้พรเฮานะคะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้ร่วมใส่บาตรตรงนี้นะคะค่ะบุญหลายค่ะเพื่อนๆจ๋าสาธุเด้อค่ะขอ ให้สุขภาพร่างกายของลูกหลานจงมี ได้ได้แข็งเหือแข็งแรงขอให้ได้มีพละกำลังจะได้ปฏิบัติธรรมต่อไปนะคะก็เกิดชาติใดภพใดลูกหลานก็ขอพบตั้งแต่องค์พระพุทธเจ้าเฮาทุกชาติทุกชาติไปเด้อค่ะเกิดมาชาตินี้ขอให้ลูกผู้ข้านี่จงมีดวงตาที่เห็นธรรมค่ะมีดวงตาที่เห็นแจ้งค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆของยายน้องทุกผู้ทุกคนนะคะในวงการ โซเชียลแห่งนี้นะคะขอให้ทุกท่านจงมีตั้งแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกท่านเด้อค่ะค่ะ ขออนาคตสดใสจงเกิดแก่เพื่อนๆของยายน้องและก็ลูกๆหลานๆยายน้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อค่ะขออายุวรรณะสุขะจงเกิดแก่เพื่อนๆของยายน้องทุกทุกท่านด้วยเถิด ค่ะสาธุสาธุสาธุจ้า อย่าพระ หกสิบรูปนะคะเพื่อนๆจ้าที่เพิ่นจะเพิ่นมา บิณฑบาตในครั้งนี้นะคะ ซึ่งกะยายน้องก็ขออนุญาต เฮ็ดภาพซ่าๆให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ้าว่าจริยวัตรของ พระแต่ละรูปนะคะเพิ่นเป็นจั่งใดนะคะในขณะที่เพิ่นมาบิณฑบาตนะคะ งดงามค่ะงดงามงดงามอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็ยายน้องก็ได้ ขออนุญาตทำภาพซ่าๆสโลว์ให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะค่ะว่าจริยวัตรความงามของ องค์พระของเฮานะคะเพื่อนๆ ซึ่งเพิ่นก็มาร่วม สาธุการร่วมทำบุญกฐินครั้งนี้นำกันอยู่ที่วัด บัดวัดป่าบ้านหนองไร่เฮานี่จ้ะเพื่อนๆจ้าซึ่งเพิ่นก็ จะมาจั่งซี้ทุกปีค่ะมีทุกปีนะคะซึ่งพระเพิ่นจะมา ร่วม สาธุการนำ ญาติโยมเฮาในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆจ้าเพิ่นก็มาเยอะจั่งซี้ทุกปีค่ะห้าบ่จะบ่หลุดห้าสิบ ห้าสิบรูป ห้าสิบรูปหกสิบรูปแล้วแต่ละแต่ละปีนะคะแต่ละปีที่เพิ่นที่เพิ่นมาค่ะ ค่ะ ซึ่งค่ะยายน้องก็อยากกล่าวย้อนหลังเล่าเรื่องต่างๆให้เพื่อนๆเราฟังว่าจ้ะที่เป็นหยังยายน้องจั่งได้มาปฏิบัติตรงนี้ก็เพราะว่านั่นล่ะค่ะก็คือยายน้องก็ได้เข้าโรงพยาบาล แต่ว่าช่วงปีปีสี่เก้าปีสี่เก้านี่ยายน้องก็ยังมามาวัดประจำมาวัดประจำอยู่ค่ะมาวัดประจำสี่เก้า สี่เก้า ห้าศูนย์นะคะซึ่งเพิ่นก็สร้างวัดตรงนี้นะคะมาเพิ่นก็มาสร้างวัดแบบว่าก็เป็นเป็นวัดที่เก่าแก่อยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มีศาลาบ่มีในการนี่เพิ่นก็จะมาเริ่มเริ่มสร้างเริ่มสร้างปีสี่เก้าปีห้าศูนย์นะคะปีสี่เก้าห้าศูนย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะมันจะเริ่มสร้างสำหรับวัดบ้านวัดป่าบ้านหนองไร่เฮานะคะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็มีบุญวาสนาก็ได้มาร่วมได้มาร่วมสร้างนำมาร่วมซ้ำทำนำเพิ่นค่ะซึ่งเพิ่นก็ก่อตั้งหลายปีค่ะกว่าที่จะเป็นศาลาลุล่วงไปด้วยดีนะคะซึ่งตอนนี้ก็ศาลาน่ะก็ลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ได้จัดการทำบุญทำกุศลกันจั่งซี้ซุปีซุปีอยู่ที่ศาลาตรงนี้ล่ะค่ะนี่ก็คือการเดินบิณฑบาตอ้อมศาลานะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะยายน้องก็ขอโทษนะคะที่ยายน้องต้องเฮ็ดภาพช้าๆให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งว่าจริยวัตรขององค์พระของเฮาค่ะขององค์พระของเฮานะคะค่ะอันนี้ก็คือจริยวัตรของพระตอนที่เพิ่นเพิ่นบิณฑบาตนะคะบิณฑบาตซึ่งจริยวัตรของเพิ่นนะคะค่ะเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะเป็นจั่งซี้ค่ะงดงามงดงามแทบทุกทุกองค์นะคะสำหรับสำหรับไอ้พระตรงกะกะยายน้องก็บ่อยากเว้าว่าสายใดดอกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าค่ะเพราะว่ายายน้องตอนนี้ก็ร่วมทำบุญทำกุศลอยู่ร่วมกับพระวัดวัดบ้านค่ะพระวัดบ้านเพราะว่ายายน้องบ่สะดวกในการที่จะไปวัดป่าคือเก่าน่ะค่ะเพราะว่ามันมันก็ห่างมันก็ไกลค่ะไกลก็จั่งที่ยายน้องเว้าให้เพื่อนๆเราฟังว่ายายน้องน่ะบ่มีความสามารถที่จะนั่งรถหรือว่าขับรถไปขับรถไปได้นะคะถ้าหากว่าลูกหลานบ่เขาบ่พาไปยายน้องก็ไปบ่ได้นะคะเพราะว่ามันไกลนะคะค่ะซึ่งลูกๆหลานๆเขาก็ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็เกษียณมาแล้วก็ก็ได้มีโอกาสมีเวลาได้ทำบุญทำกุศลจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นจากที่เรายังทำงานอยู่ค่ะซึ่งตอนที่ยายน้องทำงานอยู่ยายน้องก็จึงจะมาร่วมมาร่วมเพิ่นได้แต่ละนี่ก็คือเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะเสาร์อาทิตย์ จ้ะถ้าเสาร์อาทิตย์ใดที่ตรงกับวันพระยายน้องก็สามารถได้มาจำศีลภาวนานำเพิ่นจ้ะถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าวันธรรมดาเราก็จะมาบ่ได้นะคะมาบ่ได้แต่ว่าบางครั้งถ้าในช่วงที่เข้าพรรษายายน้องก็จะหาโอกาสตรงนั้นก็คือถึงแม้ว่าจะตรงกับวันธรรมดาหลังจากที่เลิกงานค่ะหลังจากที่เลิกงานยายน้องก็สิพยายามก็สิพากันกับคุณครูสองคนที่มานำกันนี่แหละค่ะก็ก็จะได้ รีบรีบหลังจากเลิกงานก็คืออาบน้ำแต่งตัวคือ ต้องรีบรีบมามาวัดค่ะสำหรับมื้อมื้อวันพระวันศีลนะคะต้องรีบมาวัดมา เพื่อมา มาอยู่ปฏิบัติธรรมนำเพิ่นนะคะได้คืนหนึ่งได้คืนหนึ่งสิก็ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องฟ้าวฟ้าวออกจากวัดแต่เช้านะคะฟ้าวออกจากวัดแต่เช้าเพื่อไปทำงานต่อนะคะค่ะซึ่งก็นั่นก็คือได้มาร่วมสวดมนต์นำเพิ่นแล้วก็ได้มา จำศีลอยู่กับวัดกับวานำเพิ่นนะคะค่ะเพื่อนๆจ๋าซึ่งเพิ่นพระเพิ่นก็เริ่มบิณฑบาตมาจนนี่แล้วค่ะใกล้สิเบิดแล้วค่ะก็มีองค์พระองค์เณรนำค่ะองค์เณรก็มีนะคะแต่ว่าเณรก็ มีอยู่ รูปสองรูปมีอยู่สองรูปมั้งค่ะค่ะเณรเณรบ่เยอะค่ะเณรบ่เยอะ ค่ะ สาธุบุญไปนำกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า บุญวาสนาค่ะที่เฮาได้ใส่บาตร จ้าพบกับ องค์พระเพิ่น จ้าเพื่อนๆจ้าสาธุอนุโมทนาบุญนะจ้าเด้อสาธุสาธุค่ะซึ่ง จ้าเพื่อนๆจ้าซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆเลยจ้าเด้อค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่มามอบให้แก่ยายน้องไปในมื้อนี้วันนี้ค่ะ จ้าค่ะค่ะขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนำกันเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆจ้าค่ะยายน้องก็สิขอกล่าวสั้นๆได้คำว่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าขอสวัสดีนะจ้า ค่ะขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีจ้า